เคยได้ยินเรื่องห้องเด็กเล่นเก่าๆ ที่ถูกทิ้งร้างไหม ไอห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่นขระ ความเงียบและความรู้สึกอึดอัดบอกไม่ถูกนะ เรื่องของมาเรียก็เริ่มต้นจากตรงนั้นแหละ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น หรืออาจจะด้วยความท้าทาย เธอตัดสินใจก้าวเข้าไปในห้องนั้น ห้องที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยสีสัน ลายการ์ตูนน่ารัก แต่ตอนนี้กลับดูเหมือนมีชีวิต เหมือนกำลังกระซิบกระซาบอะไรบางอย่าง เธอได้ยินมัน เสียงกระซิบที่แสนจะน่าขนลุก มันตามเธอมา จนกระทั่งเธอเจอแปลเด็กที่ซ่อนอยู่ในมุมมืด แล้วอะไรอยู่ในนั้นน่ะเหรอ ตุ๊กตาเก่าๆ ที่มีดวงตาโบเบจ้องกลับมาที่เธอ มาเรียตกใจ หันกลับไปแล้ว เธอก็พบว่าตัวเองถูกรายล้อมไปด้วยเด็กๆ เด็กๆที่เหมือนวิญญาณ ดวงตาว่างเปล่า ปากพึมพำอะไรบางอย่างพร้อมๆกัน พวกเขาขยับเข้ามาใกล้ อากาศเย็นเยือกตุ๊กตาตัวนั้น ดวงตาของมันเรืองแสง มาเรียรู้สึกเหมือนเสียงของตัวเองกำลังถูกขโมย เหมือนกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงกระซิบชั่วนิรันดร์ ห้องเด็กเล่นนั้นไม่เคยเงียบอีกเลย เคยรู้สึกไหมว่ามีใครกำลังจ้องมองอยู่ หรือบางทีอาจจะมีเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู ถ้าชอบเรื่องสั้นแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้า กล้าพอกันไหม